มือสองจัดโปรวันแม่นะครับอ่ะวันนี้วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกแปด นะครับอ่ะจัดโปรทางร้านนะครับอ่ะใครซื้อรถฝากพ่อฝากแม่นะครับอ่ะเป็นโปรส่วนลดพิเศษนะ เป็นโปรส่วนลดพิเศษนะครับอ่ะซื้อเงินสดส่วนลดสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท ซื้อเงินผ่อนนะครับอ่ะจากราคาตั้งที่ร้านมีส่วนลดให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับอ่ะให้ เอฟ ซี ให้ลูกค้าเอาไปฝากพ่อฝากแม่กันคนละคันสองคันนะครับอ่ะเริ่มต้นด้วย เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับอ่ะว่าขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า นะขาย ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ซื้อเงินสดนะครับอ่ะลดไปเลย สี่หมื่น และก็ ห้าหมื่น บาท แล้วแต่คันที่ลดได้นะครับอ่าคันแรกนะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า คันนี้เป็นรถปี หกหก นะครับ ชั่วโมง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงงานอ่า เอฟ ซี ซื้อเงินสดฝากพ่อฝากแม่เอาส่วนลดไปเลย สี่หมื่นห้าพัน บาท เหลืออยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น นะครับอ่ะคันที่สองนะครับอ่ะชั่วโมงเท่ากันเลยนะครับอ่ะใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ใช่เท่ากัน หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงงานนะครับอ่า เอฟ ซี ซื้อเงินผ่อนดาวที่ ห้าหมื่น นะ เอฟ ซี ซื้อเงินสดเอาส่วนลดไปเลย สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่าใครซื้อรถฝากพ่อฝากแม่ช่วงอ่าอ่าวันแม่นะครับอ่ะเอ๊ะแล้วจะมาทันได้ยังไง <laughs> เอฟ ซี อย่าบ่นนะครับอ่ะมาทันแน่นอนนะครับ ไม่ได้จัดเฉพาะวันนี้นะครับอ่าอ่ายังเป็นโปรวันแม่ไปอีกหลายวันนะครับ จนกว่าสินค้าเราจะหมด แล้วก็จะเป็นโปรใหม่นะครับ โปรอาซอสั่งลุย โปรหงุดหงิดสกิดมาอ่ะโปรอะไรก็ได้เยอะแยะเลยครับ แต่วันนี้คือโปรวันแม่นะครับ เอ็ม แปดแปด นะครับ เอ็ม แปดแปด คันนี้ดาวที่ หนึ่งแสน บาทนะครับอ่ะใครซื้อเงินสดเอาส่วนลดไปเลย ห้าหมื่น บาทนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่าห้าร้อยแปดสิบ ชั่วโมงงานนะครับอ่ะซื้อเงินสดซื้อได้นะครับ จอห์นเดียร์ ห้าสามหนึ่งศูนย์ นะครับ ขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับอ่ะ เอฟ ซี ที่อ่าซื้อวันนี้วันแม่นะ ส่วนลดไปเลย หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ส่วนลดไปเลย หนึ่งหมื่น บาทนะครับอ่าแล้วก็นี่เลยนะครับอ่าสี่เจ็ดศูนย์แปด ตัวนี้ เอส พี นะ เสี่ยอ้วนขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น บาทนะครับอ่ะจัดโปรวันแน่อ่ะจัดโปรวันแม่ให้อ่า สามแสนสามหมื่น บาทนะครับอ่าเป็นส่วนลด สามหมื่น เลยนะคันนี้อ่ะจัดโปรวันแม่ให้นะ ใครที่ซื้อรถไปฝากพ่อฝากแม่อ่ะคันนี้น่าจับจองเลยนะครับ เป็นรถที่จัดโปรวันแม่ สี่เจ็ดศูนย์แปด สีเดิมทั้งคันนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ ยางเดิมดอกลึกนะอ่าจัดโปรวันแม่ให้ สามแสนสามหมื่น เองนะครับอ่าแล้วก็ไปมุมไหนมั่งเนี่ยอ่าฝั่งใหญ่ๆอ่ามันใหญ่ๆพวกแปดห้าก็มีนะแปดห้าเสียวันมีสามคันนะครับ แต่แต่ขายรถเล็กก่อนวันนี้ขายรถเล็กก่อนอ่า ก็ อ่า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอช พี นะครับ เอช พี นะครับอ่ามีส่วนลดให้อีกนะครับ เป็นโปรวันแม่นะอ่า เอส พี นะครับเซลอ้วนก็จะมีราคาอ่าสี่แสนสาม สี่แสนห้านะครับคันนี้อยู่ขายอยู่สี่แสนห้าอาจจัดโปรวันแม่ไป สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับอ่าแล้วก็คันถัดมานะครับ เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย สี่แสนห้า จัดโปรวันแม่ให้เอาส่วนลดไป หนึ่งหมื่น บาทนะครับอ่ะคันถัดไป ก็เยอะเลยนะครับคล้ายๆกันนะครับราคา สี่แสน บวกลบนะครับ <laughs> สี่แสน บวกลบอ่าเป็นตัว เอส พี แล้วก็ตัว ดี ที นะครับราคาก็อยู่ที่ สามแสนห้า สามแสนหก นะ ดี ที ก็จะมีเข้ามานะครับใครมองหารุ่นนี้อยู่นะครับโทรหาเซลวันได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอ่า เอฟ ซี ที่ซื้อรถฝากพ่อฝากแม่นะครับวันแม่นะอ่าเซลวันก็จะลดพิเศษให้อีกนะครับอ่ะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอ่ะยันมากก็ยังจัดโปรนะครับจัดโปรวันแม่กับเขาเหมือนกันนะครับอ่าฟรีดาวก็ได้ครับฟรีดาวฝากพ่อฝากแม่นะครับหรือซื้อเงินสดฝากพ่อฝากแม่เอาส่วนลดไปเยอะๆนะครับก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอ่ะจัดโปรให้นะจัดโปรให้ใครที่ อยากซื้อรถฝากพ่อฝากแม่นะครับจัดโปรให้นะครับอ่ามีส่วนลดให้นะครับ New Holland นะครับ สี่แสนแปดหมื่น บาทอ่ะส่วนลดไป สามหมื่น นะครับเป็นโปรอ่าวันแม่นะ <coughs> ใครจะซื้อรถฝากอีพ่ออีแม่นะครับ เอาส่วนลดไป เน้นๆเลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอ่ะย้ำเบอร์ตลอดกลัวจำไม่ได้ <laughs> กลัว เอฟ ซี ลืมนะครับอ่าก็มาทางนี้เลยอ่า อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ นะครับใครจะซื้อรถฝากพ่อฝากแม่อ่ะจัดโปรให้เหมือนกันนะครับ ส่วนลดให้อ่าก็มีถูกสุดนะสองแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับเป็นโปรซื้อรถฝากพ่อฝากแม่นะอ่ะคันนี้เลยยางใหม่สี่เส้น สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทคันนี้เลยสภาพยังสวยเลยนะครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่ารถทุกคันมีรับประกันให้สามเดือนนะครับอ่าคันนี้เลยล้อดำดุมแดงนะครับ อ่าจำราคาไม่ได้ <laughs> อ่าก็ก็ราคาอยู่ประมาณ สามแสนต้นๆนะครับอ่าอันนี้ก็ สามแสนสาม อ่า สามแสนสี่หมื่น บาทนะครับอ่าคันถัดไปสองเก้าห้านะใครจะซื้อรถฝากพ่อฝากแม่นะครับก็จัดไปนะครับอ่ะ เอฟ ซี ที่อยู่บ้าน เอฟ ซี ที่สนใจโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับแทรกเตอร์มือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับสนใจก็โทรมานะครับสนใจก็ทักเข้ามานะครับอ่าเรามีรถแทรกเตอร์มือสองให้เลือกมากกว่าร้อยคันนะครับสนใจก็โทรมานะครับอยากได้คันไหนก็โทรมานะครับอ่ะขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับสนใจรับโปรวันแม่สนใจซื้อรถให้พ่อให้แม่อ่ะโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับขอบคุณครับรวยๆเฮงๆครับสวัสดีครับ